มันก็ย่างได้น้อยหนึงเนาะแต่ว่ายังเจ็บบ่อนเหงาขานี่นะ เจเซรีนี่เป็น ครั้งที่เท่าไหร่
ท่องเที่ยว
ครั้งที่สองเนาะเจเซรี ทางออกทางเข้า โอ้ข้ามด่านมาแล้วฮอดแล้วขึ้นรถแล้วเนาะ แต่ว่ารอบนี้สวยกว่าเก่าพันสี่
กินบ่เบิดดอก
อิหยังอันนี้
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยายสิริมากินข้าวเปียกอีกแล้ว
เตี๋ยวน้ำซุป
หมูเปียก เฟอเฟอบ่ โอ้บ้านเฮาเอิ้นเฟอเนาะ
เฟอเลือดมันไม่ใช่เฟอ
อาหารยายสิริ ไม่ยังมันบ่ใส่เฟอ
คือก๋วยเตี๋ยว
ของพ่อบ่
กินกินแต่
อ่าติโถ ชิ้นใหญ่ซะเหลือเกิน คักว่ะ คัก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 โอ้ โธ่นี่นี่ โอ้โถบ่เป็นนะนี่ โถเป็น โอ้ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มาลุ้นกันเนาะคนบริไปก็มี
คนเถื่อนก็มี
คนเพื่อน เกิดกล้อง
บรรยากาศ
ตัวหน่อยกับโตใหญ่
บรรยากาศดีขนาดมื้อนี้เนาะแต่ว่าแดดแดดดีบ่มีฝนพอดี
นี่นี่ไปได้เขาก็ไปได้ เด็กติดใจ ไปได้เลย พอว่าชิบะไรพ่อกองเอาเนาะ
สบายดี ทุกคนเนาะสบายดี เบิดทุกคนเนาะ กลับมาอีกครั้งพี่น้องเอ้ย ห่างหายกันประมาณเดือนหนึ่งเนาะ เดือนหนึ่งหรือสามวันนี่แหละ
ไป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 ก่อน
ตอนนี้เราก็เดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่ประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะ อาจจะไป เพราะว่าท่านหมอนัดให้พ่อเรา
แต่แล้วไม่แอน
ไปไทยเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ไปนัดนัดไปหาอันนั้นแหละ วัดบ่เนี่ย
เขากำลังเห็นวัดกันนะ
นัดไปหาท่านหมอเลยเนาะเพราะว่าเพิ่น เพิ่นนัดให้เราไปมื้อนี้เนาะวันที่สิบเอ็ด
วัดแบบท่องเที่ยวเนาะ
นัดมื้อนี้เนาะ ตอนนี้เรามาฮอดอ่าด่านแล้วเนาะไปนำกัน พอปุกกี้ แอนนี่ แม่แล้วก็ยายเซอรี่
คนเถื่อน มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ไปคุณคุณหมอไหม
ขึ้นไส
เรื่องบ้า
ยายอ่าเซอรี่ก็ลืมเอาอันน่ะพาสปอร์ตมาสำหรับทุกคนเนาะ ลืมเอาพาสปอร์ตมาจักว่าสิ
ได้ไปจะบอก
จักว่าสิไปได้หรือบ่เนาะสำมะโนครัวก็ให้ถ่ายเอาอะนะ จักสิว่าจักสิได้ไปได้หรือบ่ ตอนนี้เรามาฮอด ด่าน ด่านแล้วเนาะจอดใช้รถเรา ทางเบื้องนี้คือมีแต่รถไถ
จะกระจอดให้แม่ลงก่อน
จอดข้างรถวิโก้ดำเลย
เว้ยตอนเข้ามายังบ่แล้วเนาะจุ๋มเนาะ ตอนนี้เนาะ
ถึงแล้วถึงแล้วทุกคน
บ้านปูไทยที่ยังฟังเล่าวอยู่
ยังบ่ยังบ่ทันเว้าเนาะ มาถามก่อนเนาะว่า เอาไปส่ง
วันนี้เราจะไปขอบ่วงเขาอีกไหมคะ ขอบ่วงหน่อยนะ ขึ้นไม่นะแม่ดูขึ้นดูสักดูที ตั้งเนาะ จะต้องยัดสำอางคอย
ถึงไหนทุกคน ไป
ไป
ยายสิริ คันยายสิริบ่บ่ผ่านก็บ่ได้ไปเนาะเฮาก็ ว่าอันนี้ก็ไข เอิ้นก็บ่แม่นเรื่องง่ายเด้
บ่ได้กินข้าวจนบ่หยุด
บัดนี้เขาบ่
ไม่ได้กินหน่อยจ้ะ กินหน่อยนึง
มันสิมีบ่คนย่างมาถามเราเนาะ
นี่ทางลงไป
เพราะว่า ฮะ
บ่อยู่นี่แหละแถวนี้แหละถ้ามันเรื่องอย่างมาหา
พอเราก็ถือว่าโตเพิ่นก็
อุ้มร้านก็
ต้นโตเพิ่นก็ลงแหน่เนาะเพราะว่า เราไปฟอกผู้ทิพย์
เครื่องสำอางต้องเอาไปนำขาดบ่ได้
แต่ว่ายังเมื่อย
โอ้ยลูกกับแม่คือมาตีต่างกันแท้
นี่หน้าลงเด้นี่หน้าจ่อยแต่อิดหน้าหน้าเบ่ง
นาตุย
เกือบไป
นะ
แต่ว่าใครแน่เนาะย่างได้อยู่
แม่ ถ้าคอยจะไปเนาะต้องเอาเอาเครื่องอยู่นี่
เนาะ
ไปก่อน
ยังเจ็บขาอยู่หากย่าง
เคลียร์ก่อน
โอน อันนี้ก็สิไปไทยนำมื้อนี้
เคลียร์ก่อน
ลองมึงค่ะเดี๋ยวลอง
ที่ละใช้ละเป็นตัวถ่ายมา
ให้
หอดแล้วบ่ล่ะ
ออกแล้ว
ไปเอาลองสิเราไปลองไปถามว่า เซรีเราสิ
หลุดแล้วไปไหน
เราสิไปได้บ่เนาะเพราะว่า
ไปไปไหนกัน
เราบ่ได้เอาพาสปอร์ตเรามาเราลืม โอ้ยใส่เกิบใส่เกิบบ่มีร่องบัดนี้ วันนี้ปุกกี้สิไปขอบ่วงนำเขาเนาะ ขอบ่วงหน่อย
ขอบ่วงหน่อยค่ะ
ขอบ่วงหน่อยค่ะ
ขอซ้อนค่ะวันนี้เราจะพักแอนนี่สิได้ไปบ่มื้อนี้นะ
เฮาเว้าความจริงเฮาไปไทย บ่กล้าเลยเวลาไปซื้อหยังเฮา <laughs> เฮาเฮาอายเนาะ
อายเขา ย่านแบบว่าเฮาพูดบ่ถือแล้วเขาสิแบบหัวควรเฮานะ
เออ
เขาก็เลยแฮ่งเฮาย้านเฮาแฮ่งเว้าบ่ถูกเด้
ถ้าเขาเบิ่งเฮาเขาก็สิรู้เลยว่าเราเป็นคนลาวนะ ว่าจักสิว่าว่า สิซื้อข้าวเจ้านะ ที่จริงเขาเอิ้นข้าวหยังข้าวสวยบ่
เขาสุเขาเขาเขาสวยเขาเป่า
เออซื้อข้าวเปล่า อิหยังแล้ววะ ตอนนี้เรา บ่รู้ว่ายายสิริสิข้ามได้หรือบ่เนาะ บ่มีบ่มีจ้า <laughs> มีแต่คน มีแต่คนอยู่อยู่บ่คน ฮะ
เดี๋ยวพี่ไปแล้วลงเหาะ
เฮาแพงกว่าได้มือเฮาบ่ได้ต่อเขา มือนะ มือนั่นนะให้เชื่อเชื่อฟังมือนะฮะเฮาพาอีพอสุกค่ะ เนาะเฮาบ่ได้ต่อเขาเนาะกลับไปกลับมาก็สองร้อยเองทุกคน
ร้อยหนึ่ง
บ่ฮอดหลัก
อยู่เขาเดียว
เขาค่อยหูว่าถ้าเขาหูว่าเสียหลายก็สิขึ้นนำเนาะทุกคนมื้อนั้น
เออกูก็สิขึ้นนำคือกันอยู่บ่
เออ
นี่
เดี๋ยวไปจำบ่ได้บ่เขาไปนำอีก
ไป พาสปอร์ตกูลืมมาบ่จักลืมเอามาบ่จัก เบิ่งถือบ่ แต่ว่าลืมเอาพาสปอร์ตมา
มีหยังวะ
โอ้เอามาอยู่นี่ อะไรครับ
จะเอาตากแดดเนาะเฮากะ
จอดอยู่เทิงก็ได้บ่ จอดอยู่ก็ได้บ่
เออ ถ้าเกิดสลีบ่ลงมาบ่
เขาโอนมาจะได้
แม่นพาพ่อไปโรงหมอเขาเดียวดอกไปกลับ มันบ่มีบ่อนห่มเนาะ
คือมาสร้างมันบ่มาสร้างบ่ได้ก็บ่สร้าง
ใช่
อาจารย์นะจอดนี่แล้วเนาะ นี่มามันจะสบาย
ไปไปพูดแล้วยางไปเลย
ย่างบ่ก็กิโล
ยาง
ย่างได้อยู่
ไปยางได้อยู่
กี่หรอ
กิโลร้อยนึงเขาฟังไทยไปเลยสบาย
จะสิย่างหรือจะสิขี่
เออ ไกลเติบได้เออพูดย่างขึ้นขั้นได้พอดีเออ
ขี่ก็ขี่ขี่เหรอ
เอาบ่เจอนะ
เราฝากก่อนใจน้อย
อืม
ไป
ตามไปแม่ใหญ่
แล้วย่างขึ้นจาก
อืม มันก็ย่าง ได้น้อยหนึ่งเนาะแต่ว่ายังเจ็บบนเหงาขานี่นะ ยังเจ็บบนเหงาขา
สีเหลืองคือแล้ว
โอ้หมาลายหน่อยตัวนี้จะไปนำได้นี่
เสือกระเปียกพันหอดใส่เปียก
โอ้ทรงผมแบงอีก โอ้
มาละ
สิไปนำได้นี่ เอาไหมไปเอาไหม พอดียายสิริก็สิไปนำเนาะ ตอนนี้เราก็ จำฝั่งลาวที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เราสิข้ามไป จำฝั่งไทยฝั่งไทยอีกเนาะยายสิริมันเปลี่ยนซิม เจ้าพันก็เจ้าพันเอ้ย เงินไทยเท่าไหร่เงินไทย
ร้อยหนึ่งร้อยเดียว
ร้อยเดียว ร้อยหนึ่งก็เท่าไหร่เจ็ดสิบ เอาเงินลาวแหละให้ เอาคนลาวเนาะ
อ้าวอีนี่เป็นอะไร
เบิ่งที่นี่ดื้อขนาดนี้ ใส่ใส่เกิบใส่เกิบใส่เกิบก่อน อ่ะจะถือนี่ก็สิผม ดื้อดี
ใช่
คือดื้อแท้ว่านะพอกับแม่กับปุกกี้ก็ย่างผ่านไปแล้วเนาะทุกคนเนาะ จูงกันย่างไป เจ้าสิไปไทยปะนะ บ่นะ
เราเกิด เราเกิดมาทั้งไทยทั้งไทยได้นี่
น้อยๆนี่ก็อยากไปไทยนะหมู่ได้น้อยๆ
นะอาสำหรับไปแวะเซ็นทรัลมันบ่มีของขีด
เงินเงินก็บ่ได้แลกเอานำแม่บ่แม่เราแลก
เอาแล้ว
หมื่นป้ายนี่นี่
พันป้ายเงินเฮามีพันป้ายเอาให้เรา
<laughs>
เอาให้แม่ ไว้
เออยืมเราก่อน ยืมเราก่อนบัดมาก็ใส่เราเงินบ่ได้แลกไว้พอดีเด้บัดเขาไปจำก่อนนะบ่มีเงินให้เลย
เอา เรากระทาหันแหละ
คนละร้อยเลย
เรากระทาหันแหละ
ว้า คนไทยเขามาเอาขี่รถมาคักว่ะ นี่ โอ้ฟอร์ซ่าได้นี่เออบ่แม่น X-Max สีนี้แล้วว่าอยากได้
ได้
X-Max นะ
ม่วนกันนะ
คักเว้ย พอดังอีกมาเนาะ ไปทุกคน พาไอ้นี่ไปขามพังไทยครั้งแรกนี่ ยิ้มเปื่อยๆห้าวแท้ๆ เจเซรีนี่เป็น ครั้งที่เท่าไร
ท่องเที่ยว
ครั้งที่สองเนาะเจเซรี ทางออกทางเขา โอ้ ปวดแขนคือกันไว้อุ้มน้อยๆนี่เว้ย คันถ้าบ่อยากย่างข้ามตัวนี้ก็ได้ ย่างไปทางนั้น อู้อู้อู้ อู้ ข้ามด่านมาแล้วฮอดแล้วขึ้นรถแล้วเนาะ แต่ว่ารอบนี้เคยกว่าเก่าพันสี่ พันสี่ร้อยรอบนี้เนาะ ถือว่าเฮาแหย่กันอยู่บัดนี้ จะบ่ได้ไปเลยนะ บ๊ายบาย จะบ่ได้ไป โอ้จากไหนนี่ เว้าไทยจ่อยๆบ่
พูดไทยแล้วค่ะเราเป็นคนไทยแล้ว
เออ
แอนนี่พูดไทย
อันนี้ดิ เว้าไทยดิเจ้า มาในหมู่เซยคนเถื่อนนี่นี่
พูดไทยอะตอนมันเลด
คนเถื่อนคนเถื่อน โอ้โอ้ขี้ดื้อขนาด
ได้ ใช่ใช่มึงแม่เก่า
แต่ว่ายายเพิ่นก็บ่ได้จำสัมบัติใหม่เนาะลืมอีกบ่ได้มาแสดงว่าแสดงว่าบ่ได้มา
เกือบบ่ได้มา
ลืมบัตรแต่ว่ายังยังดีอยู่เนาะเพิ่นได้มาถ่ายรูปสำมะโนครัวเอา
ยังโชคดี
เป็นยัง
คันบ่มีไผอยู่เรือนหั้นบ่ได้มาเด้อค่ะ
อืมเอาเรือนเนาะ
เช็ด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 แล้วทิ้ง
บ่แล้วบ่มีไผถ่ายใบสำมะโนครัว
ถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้วเนาะเดือนในเฮามาเดือนเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งแล้วเนาะ
สองเดือน
พอดีครบรอบเดือนหนึ่งหยังวะ
เอาเดี๋ยวให้
ว่าเอามาให้หมอเพิ่นกวดเบิ่งเนาะว่าแขนเพิ่นมันพดแน่นะเฮ็ดอันน่ะฝังเข็มแล้วมันก็พดมันพดในในแขนแล้วนะมันเอาเวลาเราจับเบิ่งมันอันนั้นมันเป็นแบบมันพด
มันบ่เครื่องบ่แบบเดี๋ยวมันบ่เครื่องมัน
บอธรรมดา
ธรรมดาบ่
ให้ขึ้นลำตกคน
โอ
มันเป็นแบบน้ำพดเราจับเบิ่งเราก็รู้สึก
้ มันเราจับเราก็รู้สึกว่ามันโพด
เออพดมันแห้งๆไหม
โอ้ บัดนี้พอได้รู้สึกจักเหรอ
ธรรมดาเหรอ
มันสิ้นแล้ว
น้ำตก
เจอกันอยู่พุ่นแหล้วเนาะจักเราสิไปไสแหน่แหล้วเนาะว่าสิบ่ได้มาซั้นใดนี่
อันนั้นแม่รองเท้าเรานี่เป็นห้อยใหญ่เลยบ่
มีแต่กีบมีแต่เงินกีบ
มีแต่เงินกีบไปซื้อไปซื้อได้บ่เนาะเงินกีบ
บ่แม่เป็นห้อยเลยนะ
เงินก็บ่ได้
ขา
เอาเธอได้เขาก็บ่เอามีเงินขีด
แลกซ้ำ
เฮีย
โอ้
เฮีย
บ่เขาก็เอาคันให้หลายๆ
คันเฮียจักเอาจากบ่อาลี
เก็บอยู่หัก
ลองเฮ็ดเฮียมันก็ยังสิบล้านนี่
เออ
มีอยู่บ่แล้วสิบล้าน
อีแม่ได้บอก อ่ะเลี้ยงให้เขาเบิด
อันนี้แม่เฮาเองคักบ่รู้จักฮอดใบหยังใบหยัง
กินอะไรนะเนี่ยให้เขาเบิดเดี๋ยวยาแม่
เงินไทย
บ่อยากได้เรียนสุด
แล้วปุกกี้สิไป
แท้มัน เสียเลือดไปเบิ่ง
ไปขอบ่วงไปขอบวง
อ๋อ
ไปเบิ่งซื่อๆ
ขอบ่วงแน่ค่ะ
สอบช่ำบ่เคย
ไปทุกคนไป
สอง
เราจะไปใช้แดดเนาะมื้อนี้เนาะ
นาย
ใช่
แม่เอ้ยจือเด้ออย่าเขาเอิ้นชีวิตใส่อย่าจะนั่งอยู่ซื่อๆเด้อ
นาย แอนนี่
ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดแล้วทุกคนว้าโรงพยาบาลคักดีเนาะอันนี้ก็อยากย่างรถเด้อนี่
ใส่เกลือบ่ลูก
หาย่างไปหารถน่ะบ่ได้เห็นแล้วนะมันหลายบ่จอดมันหลายตอนนี้เราก็มาฮอดโรงพยาบาลยาสุโสยาสุโสเขาสิรู้
คือเฮาว่าสิบ่ได้มา
เขาสิรู้ว่าเราเว้าลาวเราต้องเว้าไทยเข้าใจบ่เราต้องเว้าไทย
จ้าจ้าเด้อ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าหน่อยเร็ว ที่ว่าเราเข้าไปวันหนึ่งเราเอิ้นยายยายยายเนาะ
พี่น้อย
ยายยายคนหนึ่งเหลียวเบิ่งแต่เราเอิ้นยายสิริเราบ่ได้เอิ้นยาย
เออจะเอิญพยายายาย
เด้รถไปส่งเนาะ
ทำไม
ส่งเราขึ้นรถน่ะ มันไกลเด้เราต้องขี่รถ
บ่ ไกลบ่ เราจอดอยู่หมองอันนั้นว่ามันมีหม้องจอดรถบ่
อืม เราไปเอิ้นอยู่ไทยเนาะอยู่ไทยเราไปเอิ้นยายนี่คนเฒ่าเหลียวเบิ่งเด้เนาะอยู่โรงหมอเมื่อกี้
แนมเลย
<laughs> แต่แท้นี่ก็ยายคือกันจะชื่อยาย
ยายแก่
ยายสิริ
ยายแก่
เป็นยายสิริ แบบว่า โรงบาลนี่แบบว่า อ่าคนเขมรกับคนลาวเนาะส่วนหลายเนาะมาเนาะเอาไว้สังเกตเบิ่ง คนเขมรกับคนลาวหลายเนาะทุกคน
ไว้ของหนังใช่
หือนี่เออก็บ่จักแล้ว อยู่ใน ไปเข้าไปในไป เข้าไปในก่อนเนาะ
ลูกมันหนาวเลย
พอจะมาฮอดเนาะทุกคนเนาะมาฮอดก็ คันว่าท่านหมอบ่อยู่เนาะ เพราะว่าท่านหมอเพิ่นนัดมาวันที่สิบเอ็ดแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่ซ้ำเนาะทุกคน เพิ่นก็เลยโทรหากันแล้วก็ว่า เออใช้งานได้แล้วเนาะแขนใช้งานได้แล้ว ก็นั่งรอท่าอีกจักหน่อยเนาะทุกคนเนาะ ตกใจเบิดคิดว่าบ่พ้อท่านหมอเนาะ ดื้อเป็นดื้อ ไป ฮอดไทยแล้วเว้าไทยจ่อยๆ ไปแม่ไปซื้อข้าว
ไม่พอหมอ
อ๋อ มาแม่มาแม่ย้านเด้ เฮามาก็ เฮามานี่เฮาบ่พ้อหมอซะเนาะหมอนัดวันที่สิบเอ็ดแต่ว่าเฮาบ่พ้อเนาะทุกคนเนาะสิเฮ็ดจั่งใดบาด สิบ่เสียเที่ยวบ่ เพิ่นยังโทรหากันอยู่เนาะ โอ้ นี่ โอ้เจกี้มาเดินห้างมื้อนี้ ธรรมดา เอาพอมากินข้าวอยู่นี่เนาะ คนขับรถพามาเนาะทุกคนเฮาก็ มานำเพิ่นอยู่หยังเซ็นทรัล เบิ่งนี่ลูกสาวเฮาก็มีแต่อยากย่างอย่างเดียวบางที อยากลงย่างอย่างเดียวย้านเด้ ย้านเด้ย้านเด้ ย้านเด้ ย้านเด้น่ะ เฮาไอ้สงสัยปุกกี้บ่กล้าไปสั่งเนาะต้องซื้ออันนั้นเลยนะเนาะก่อนสั่งเนาะ
เราจะกินไหมส้มตำ
ซื้ออันนั้นเนาะ
ซื้อยัง
เฮาซื้อบัตรอันนั้นห้าร้อยแล้วไปยื่น
คูปอง
คูปอง
คุณมาซื้อแล้วมันสิลดลงลดลงอีหยังถ้าซื้อเบิดห้าร้อยเฮาก็ได้อัน
เขาซื้อเอาส่ำเงินเราเขาคลิกในหั้นคูปองบ่เขาเอิ้นเฮา
สิบห้าบาทมัน
โอ้มันมีราคาเด้อยู่เทิงอันนี้บ่ได้คูณเป็นเงินกีบบ่ได้ปุกกี้ว่ามันสิถูกจานเท่าใดเด้อแม่นหยังอะมังคุด
ตำส้มจานละสี่สิบสี่พัน
ตำส้ม
เสื้อผ้าตำบักหุ่ง
บ้านเราเออส่ำกันแหละกับบ้านเรา <laughs> ซาวพันอิหยังหมอนี่โอ้ดื้อแท้วะดื้อแท้วะดื้อแท้วะฮ้าน
กินบ่เบิดดอก
อิหยังอันนี้
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยายสิริมากินข้าวเปียกอีกแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวน้ำขุ่น
ข้าวเปียกเฟอเฟอบ่โอ้บ้านเราเอิ้นเฟอเนาะ
เพ้อเลือด
มันไม่ใช่เฝอ
อาหารยายสิริแม่นหยังมันบ่ใส่เฟอ
คือก๋วยเตี๋ยว
ของพ่อบ่
กินจานกินแต่ว่า
น่ะมันเค็มโพดบ่ตัวนี้เราสั่งเนาะเพราะว่ามันเค็มโพด
ช่างมันแม่
ก๋วยเตี๋ยว
ใส่เลยบ่
ที่เหมือนกันแล้วบ่มา
เอาใส่บ่
เรา
เอาใส่บ่ข้าวเนี่ย
นี่
มันเค็มโพดมันเค็มโพด
ไปสั่งให้เราเราสั่งให้
ว่าอาหารคนไข้เนาะนี่ข้าวขาหมูเราสั่งให้เพิ่นแต่เพิ่นผิดเราก็สั่งข้าวมาอีกบ่ให้มันเค็มหั้นนะหมอน่ะแฮ่งดื้อ
เอาไป ไปเยอะๆเมื่อกี้กินนั่นแหละปุ๊กกี้ไปบอกเขาว่าขึ้นรถค่ะขึ้นรถค่ะคุณหมอขึ้นรถ
นี่ๆเอาซีนนี่ให้มันบ่กินดอก
ว้าววันนี้คุณสบายพามาเลี้ยงข้าว
คุณแม่ติพามาเลี้ยงปลาคักเนาะนี่เนาะคักๆๆๆ
กินบ่ซุกบ่นี่
สมมุติว่าเราเราอยากเอาเงินจ่ายเลยก็ได้ติเกะ
แต่ว่าเฮาบ่ฮู้เดะแต่ว่า
จกเงินจ่ายเลยอยู่หั้นซื้อแล้วก็จกเงินจ่ายแบบเรา
บ่แล้วเขาให้ซื้อเขาเป็นอันนี้เขา
ซื้ออันนั้นเนาะซื้อบัตรอันนั้นเขาอีกเนาะเรามาเรามาแต่เรานี่เรากินเราบ่ได้กินข้าวได้ก็ย้านเนาะ
ใครซื้อตำส้มอะไร
ตำบักหุ่งบ่ให้แม่ไปเอา
จะนอนบัตรน้ำเรา โอ้ดีกะ
เดี๋ยวเราไปจ่ายนำหลังบ่จ่ายแล้วบ่เงิน
เอฟซี
บ่เราจ่ายแล้วบ่เงิน โอ้หลังจากที่ว่ามาแต่กินข้าวอยู่อันน่ะหยังวะเซ็นทรัลบ่ ก็มากราบพระขอพรหน่อยหนึงเนาะทุกคนเนาะ วัดหยัง
น้องบัว
วัดหนองบัว
น้องบัวลำพูน
บ้านเฮากับวัดหนองไทรนั่นแหละ
เอาใส่ใส่อีก
เอาหกล้านไหมคะ
ไส
ว่าไง
เออสมมุติว่าถูกเลขเฮาสิเฮ็ดจั่งใดวะ
เขาก็เอาเงินเด้อ
เอาเงินบ่หรือว่าเอา
เอาแล้วถือหกละ
<laughs>
ร้อยหนึ่งเอาไป
เอาบ่กี้ จักใบจักใด
ใช้เงิน
คือกันบ่กับบ้านเฮาบ่
สามร้อยห้าสิบบาท
เช่าบ่
ซื้อซื้อ
ซื้อ จ้า มื้อหน้าก่อนเด้อ
เธอพูดลาวสิ
เป็นภาษาผู้ไทยเนี่ย
เขาจะรู้
โอ้อันนี้บ่ วัดอันนี้บ่
ใช่
โอ้
ไม่เคย เขาต้องซื้อดอกไม้
ซื้อหยังบ่
ไม่รู้
ฮะโอ้อันนี้ เฮ้ย ดอกคูณ
นี่ไม่มีสงไม่มีกางเกงใส่
อันนี้ก็นุ่งเป็นเฟิดเลาะเซ้ยมาฮอดไทย
กางเกงขี่ใส่ช่อง
อันนี้ขี้สิส่ง
ขี่ใส่กางเกง
ฮะ อืม ซื้อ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 เพื่อนนะเพราะเราเมื่อยนะ ว้าอันนั้น จะนอนยางไปเบิ่งเนาะโอ้นก โอ้สวยงามว่ะ เมื่อยได้อย่างไร สาวๆเพิ่นยังไปซื้อนั่นน่ะ ป้าติโถ ยิ่งใหญ่ซะเหลือเกิน คักว่ะ คัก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 โอ
ต้องลงแล้วก็ไม่ติด
้ ทรงก็บ่นุ่ง ทรงก็บ่นุ่ง
สวยมากเลย
อืมป้าคือ ดอกไม้ปลอมเนาะ
ทางบ้านเราก็เป็นงานดองได้จะสิ
<laughs> เอายืดๆเขาจะถ่ายรูปให้ก่อนนะพวกเจ้าเอาไปเอาไป จะนายจะนายมาถ่ายเอามาพี่ก้างพี่ตีมันจะงามยืนยังอยู่แจ๋ เออ
เบบี้งงเบบี้
เดี๋ยวถ่ายรูปกันเนาะทุกคนเนาะ ยิ่งใหญ่เนาะ มาขอพรเออถูถูนี่เด้ โอ้ถูก็เป็นแน่นี่ ถูก็เป็น
ถูถูไว้อันนี้ถู ถู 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 ถูเป็น
ว้าว คักเนาะ ขอพรนะ ขอพรให้ได้ผัวบ่โอเค ให้มีคนมาเอาเด้อบ่กี้ บ่มีไผเอาจักเทื่อ อยากได้ผัวแรง ขอพรเนาะทุกคนเนาะ ไปกลับบัดนี้ ถือว่ามาวัดเนาะ มาขอพรหน่อยหนึ่งเนาะให้โชเฟอร์รถพามา แล้วก็ถือว่ามาหาท่านหมอ มานี่ก็มาหาท่านหมอหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนมาหาให้เพิ่นเบิ่งเบิ่งบ่อนเพิ่นผ่าตัดน่ะบ่อนแขนน่ะเส้นฟอกเฮาน่ะแขนเฮาสิเอาฟอกน่ะเนาะ ท่านหมอเพิ่นนัดให้มาเบิ่งเนาะแต่ว่าท่านหมอก็บ่อยู่ซ้ำพอดีเพิ่น เพิ่นก็โทรหากันเนาะเพิ่นก็ว่าเออบ่เป็นหยังเนาะ มีแต่ว่าอีกสองอาทิตย์ อีกสองอาทิตย์ได้ ได้ฟอก ได้ได้ฟอกได้อยู่แขนนี่เนาะ ไป ลุก เราก็
กี้กี้
สิได้พากันไป
ยืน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 จัดการ
ซื้อเครื่องหน่อยหนึ่งแล้วก็สิเมือเลยเนาะทุกคนเนาะ
อย่า
เบิ่งนี่อันนี้ก็ส่งส่งก็บ่นุ่งปานนั้นมาฮอดเซย
อันนี้
อันนี้กับยายว่าสิบ่ได้มาซ้ำเนาะ
เบบี้
ว่าสิมาแต่ฮอดปากเซสุดท้ายก็ได้มานำกันเนาะ
เอา
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอาพาสปอร์ตมา
กอดกอดกอด ติมห้าอ่ะติมห้าอาทิ
แต่ว่าถ่ายถ่ายเอาอันน่ะ ถ่ายเอาสำมะโนครัวมาได้เนาะ
ยิ้ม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 
ตัดภาพมาเนาะทุกคนเนาะ มาฮอดด่านแหละ มาฮอดด่านช่องเม็กแล้วเนาะโอ้เมื่อยเลย นอนนอนอ้าปากจะรออยู่ทำไมก็ถ่ายเอาอยู่เนาะตอนปุกี้ถ้าอ้าปาก
นี่เอาอีนี่นี่นอนตั้งแต่ไฟตั้งแต่มา
เมื่อยเป็นเมื่อยทุกคนเลยฮอดด่านแล้วเราจะข้ามไปเลยเนาะยายสิริกับแม่ก็
พอแล้วเมื่อย
เอายัง
เอารถมาอีพอแล้วเมื่อย
เออเอารถมานี่บ่ สถานีกูสิไปเอารถมา พวกเจ้าก็ส่องเบิ่งรถข่อยเด้อว่าสิขี่มัน
เออก็เสียหายมากเลยขอเขาบ้าง
ตัดภาพมาที่คลินิกเลยเนาะทุกคนเนาะ พาพ่อมาฟอกอีกเนาะ จนเมื่อยไปเบิดมื้อจนค่ำทุกคนเอ้ย ก็มาส่งเพิ่นฟอกเลยเนาะเพราะว่ามื้ออื่นคันเราเมือบ้าน เราก็สิได้กลับมาอีกทุกคน ก็เลยว่า ฟอกเลยเนาะฟอก พาพ่อมาฟอกอยู่คลินิกที่ปากเซเลยเนาะ มาก็มาแวะเลย ก็ขอบมุกขอบใจทุกคนเด้อ ที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวคำไหวเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเด้อ สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ มื้อนี้ไปก็บ่พ้อหมอซ้ำ หมอเพิ่นนัดให้ไปเบิ่งแขนซื่อๆเนาะ บ่พ้อซ้ำทุกคนเอ้ย เพิ่นว่าเอออีกสองอาทิตย์ใช้งานได้ เพราะว่า เพิ่นต้องไปกวดเบิ่งแขนหั้นนะ เพราะว่าเราไปผ่าตัด หว่างเดือนหลังนี่เนาะทุกคนเนาะ ขอบใจทุกคนเด้อ อย่าลืมฝาก พี่น้องเป็นกำลังใจคือเก่าเนาะ กด Subscribe กดไลก์กดแชร์ บ๊ายบาย